สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ช่วงนี้อากาศก็ ไม่ค่อยดีนะ เรายังไม่ค่อยหายป่วยเลยอะ <laughs> ยังคงเป็นภูมิแพ้กทมเหมือนเดิม นะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ กลับมาที่ วิดีโอดีกว่านะคะ วิดีโอนี้นะคะจะมาแนะนำเรื่องของการสร้าง เรื่องของตัว composite คืออะไร composite ก็คือเอาวัสดุของ building material มาประกอบกัน ให้มันกลายเป็นชิ้นส่วนของโครงสร้าง 1 ชิ้นนะคะ ทีเนี้ย building material อะสร้างยังไง อันนี้มีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ลองไปเปิดดูได้ นะคะ อันนี้เราจะขอข้ามเรื่องของการสร้างนะ building material เราจะเอามาประกอบกันแล้วนะ คะ ก็ส่วนนี้ก็คือให้มาที่คำสั่ง option ค่ะ element attribute ค่ะ แล้วเลือกเป็นคำว่า composite นะคะเลือกเป็นคำว่า composite โอเค ทำการเลือกเนาะ ทีนี้นะ ช่องด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็มันเป็น composite ใช่ไหม มันจะมีให้เลือกก็คือ interior exterior ใช่ปะ ก็ถ้าสมมติเป็น exterior เนี่ย ก็คิดเอาว่าจะให้มันอยู่หมวดไหนละกันอะ อันดับต่อไปคือเราอยากจะสร้าง ผนังขึ้นมานะคะ เราสามารถทำการ duplicate จากของที่มันมีอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่ามันก็มีตัวอย่างมาให้อยู่นิดหน่อย แล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนเอา อย่างเช่น ถ้าเราต้องการเอาแบบผนัง double 50 50 บล็อกอะไรอย่างนี้นะ เลือกมาหนึ่งตัวแล้วทำการ เลือกมันแล้วก็ทำการกด new duplicate มันนะคะ แต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนชื่อเป็น wall 100 cm ก็คือผนัง นะคะสำหรับ 10 เซน โอเคปะนะคะ แล้วทำการกดโอเคนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้มาเป็น wall 10 เซน1อัน ขยับมาทางด้านขวามือค่ะ wall 10 เซนนะ use with ก็คือใช้กับอะไรบ้าง ซึ่งจริงอ่ะ wall แล้วคือเราใช้กับแค่ wall เนาะ เท่านั้น เราไม่ใช้กับโครงสร้างอื่นนะคะ นั่นคือเราก็แค่แบบตัวอื่นไม่ต้องติ๊กนะ พื้นไม่ต้องติ๊ก หลังคาไม่ต้องติ๊ก แบบ shelf ไม่ต้องติ๊ก เราจะใช้แค่ wall เท่านั้นนะคะ ดังนั้นคือเครื่อง คำสั่งเนี้ยจะปรากฏแค่คำสั่งเมื่อคุณใช้คำสั่ง wall อย่างเดียว โอเคไหมถ้าเกิดติ๊กทุกตัวนะคะ แปลว่าวัสดุชิ้นนี้สามารถใช้ได้กับทุกๆตัว ที่มันมีแบบนี้ให้เลือกนะคะ โอเค ทีนี้คอนกรีตของตัวอย่างอ่ะ มันคือคอนกรีตบล็อกใช่ปะแล้วเราอ่ะอยากต้องการเป็นคอนกรีต อิฐ ก็มาเปลี่ยน นะคะ เราต้องการ10 เซนใช่ไหม10 เซนอ่ะ มันคืออิฐอยู่ตรงกลาง แล้วก็มี ฉนวน ปูนฉาบบนฉาบล่าง ถูกปะ นะคะ นั่นคือแปลว่าเราต้องเปลี่ยนวัสดุ โอเค ก็มีแค่ชิ้นเดียว อันนี้ลบทิ้ง ก็จะเหลือ 1 ชิ้นเนาะ เสร็จแล้วตัวเนี้ยจากที่มันกลายเป็น air space อะเราจะเขียนเป็นคอนกรีต แต่ว่าให้มันมีขนาดความหนาอยู่ที่น้อยลงมาหน่อย 3 เซนอย่างนี้ ผนังอันนี้ก็จะกลายเป็น 0.7 อันนี้ประกอบยังไงก็ได้ให้ได้ 10 เซนอะนึกออกปะ อันนี้ก็จะกลายเป็น 15 15 เสร็จแล้วก็บวกขึ้นมา insert ขึ้นมา 1 อันนะคะ อันนี้ก็เป็น 15 โอเค ของเราเป็นจุดทศนิยมแบบนี้นะ 10 เซนนะคะ ทีนี้มันจะกลายเป็นฉนวน2อันใช่ปะ แต่ในความจริงก็คืออิฐมันอยู่ตรงกลาง ให้เราโยกเนี่ยค่ะมันอยู่ตรงกลาง ให้เราโยกอิฐมันอยู่ตรงกลางนะคะ มันก็จะกลายเป็นคอนกรีตกับคอนกรีตอยู่ข้างนอก แล้วก็มีอิฐอยู่ตรงกลาง อันนี้คือ 10 เซน ทันไหม ทันเนาะ นะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะ material นี้ แต่ถ้าเกิดไม่เอาอ่ะ ก็ไปเปลี่ยน material เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยสร้างมาน้อยนะคะ ก็เลยมีตัวเลือกให้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ถ้าเราพิมพ์ว่าซีเมนต์เจอไหม ไม่เจอ ยิบซ้ำได้ปะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ยิบซ้ำนะ พาสวูดแล้วกันอ่ะ ยิบซ้ำอ่ะเราใช้เป็นยิบซ้ำแล้วกันนะคะ เราก็จะได้มาเป็นผนังที่มีการใส่อิฐนะคะ ในแนวเฉียงนะ ขนาด 0.7 แล้วก็เส้นปูนฉาบข้างนอกคือ 10 เซน 10 เซน เอ้ย ไม่ใช่ 0.15 15 ซึ่งมันปัดขึ้นมามันก็ประมาณ 2 มิลนะคะ รวมกันเป็นข้างล่างก็เป็น 10 เซน โอเค อ่ะ ทีนี้เราทำการ duplicate ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วเราก็เปลี่ยน เราก็บอกว่าเราไม่อยากได้ 10 เซน เราอยากเพิ่มขึ้นมาเป็น 30 เซนด้วย เอ้ย เอา 20 ก่อน 20 เซน อ่ะ พอเป็น 20 เซนใช่ปะ มันก็ต้องเพิ่มอันนี้ขึ้นมา 1 อัน แล้วเราทำการ insert ขึ้นมาใช่ปะ มันก็จะกลายแบบนี้ 2 อัน แต่ทีเนี้ยผนังอ่ะ ก็คือมันเป็นแบบนี้ แต่พอเป็น 20 เซนอ่ะ มันก็ต้องมี gap มีเขาเรียกอะไรนะ มันคือ gap ช่องว่างอ่ะ ระหว่างอีก 2 ก้อนนะคะ ก็ insert มาอีกอันหนึ่ง แต่ว่ามาเปลี่ยนตรงกลางเนี้ยให้มันกลายเป็น air space เนาะ แล้วก็มาปรับตรงนี้ให้เล็กลง มันก็จะเหลือเป็น2เซนใช่ไหม อันนี้เหลือเป็น 19อ่ะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ 75 75 มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่จริงๆอ่ะเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปปรับขนาดของอิฐก็ได้นะ เพราะว่าอิฐมันเป็นขนาดตายตัวมันอยู่ แต่ว่ามันประมาณ7 5 8 8 เซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่นะ เราอาจจะมาเพิ่มแกปตรงนี้ก็ได้ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือจะกลายเป็น20 เซน 10 เซน 20 เซนใช่ไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค หลังจากนั้นก็มาทำการเลือกคำสั่ง wall นะคะ เปลี่ยนเครื่องมือแถบเครื่องมือของคำว่า structure ตอนนี้มันเป็นแบบ basic เนาะ เวลาใช้ composite ใช่ไหมคะ ให้มาเลือกช่องที่2 ก็คือตรงกลาง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ 10 เซนนี่มาแล้ว 10 เซน เห็นไหม 10 เซน อย่างเงี้ย เห็นไหม 20 เซน นี่ ปึ๊บขึ้นมา เห็นไหม 20 เซน 20 เซน ปึ๊บ ขึ้นมา นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยมันก็ต้องอยู่ด้วยนะ มันก็ต้องดูที่วัสดุด้วยนะคะว่ามีค่าน้ำหนักอะไรแข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้คือไปเซตเอานะคะ เพราะว่ามันก็ต้องมีเรื่องของโครงสร้างอย่างอื่นที่สำคัญกว่าเข้ามาช่วยนะคะ อะไรพวกนี้ โอเคไหมนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสร้าง composite นะคะลองไปสร้างดูมันสร้างได้ผนังพื้นหลังคา shelf นะคะ เอาใช้ในการสร้างพวกนี้ได้นะคะ ก็สร้างทิ้งเอาไว้ แล้วเราก็จะได้ใช้งานกันง่ายขึ้น นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า